รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยวันนี้หาเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นอะไรอ่ะ
วันนี้ตาอักเสบคุณแม
เหรอคะแสดงว่าน้ำตามเข้าตา
่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ เป็นโดนอะไรมา
คอนแทคเลนส์
อ๋อเหรอคะบอกท่านผู้ชมก่อนนะนี่รายการตัวแม่แหย่บันเทิงนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เวลาบ่าย2 โมงถึงบ่าย 3 โมง
ถึงบ่าย 3
อาจจะเลทนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ใช่ความผิดเราค่ะเขาเหลือทีมงานนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ทีมงานตั้งกล้องนานนะคะ
นะคะดิฉันจิ๋มซาร่าสาวใจกล้าท้าสัมผัสหรือจิ๋มซาร่าแก้ผ้าไว้ไวนะคะกับ
และดีเจบัลลี่ค่ะสตรีแอดวานซ์แอบหวานต้นเปรี้ยวเลยค่ะ
นะคะพบกับท่านผู้ชมทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาเดิมนี้นะคะรายการตัวแม่แหย่บันเทิง
ถูกต้องเลยค่ะ
วันนี้ก็บอกเลยเหมือนกันว่าของคอนเซ็ปต์ของเราในงานวันนี้คือแบบมันมากขอบอกว่าข่าวแน่น ๆ เลยนะคะอัปเดตสุดๆ
ทำไมมันมากเป็นโกแก่มันทุกเม็ด
ไม่ใช่ค่ะตอนนี้ว่าถ้าโกแก่ต้องเป็นโกแก่ถั่วดำแล้วล่ะถึงจะมันนะคะโกแก่ยังไม่ผลิตเลยนะคะ
ใช่จริงเหรอ
ให้เขาผลิตโกแก่ถั่วดำออกมา แล้วมันจะมีกลุ่มที่จะต้องซื้อเยอะมาก
จริง ขายดิบขายดีเชียร์เดี๋ยวนี้
ถูกไหมผลิตก่อนสิ <laughs> ไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ
มีข่าวว่าเมื่อคืนไปยืนสนามหลวง
หนูไม่ได้ไปยืน
หนู
หนูนั่ง
ไปวิ่ง
ไม่หนูนั่ง
อ๋อนั่งเสร็จแล้วก็วิ่งหนีตำรวจแน่จริงถอดสิอ่ะแน่จริงถอดอ่ะถอดให้เขาดูเลย
ไม่ได้มันโปคุณแม่
กล้าใส่อ่ะ
โปอ่ะ
แขนอย่างกับกุมารยังจะกล้าใส่เสื้อแขนกุดอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแต่ผิวก็สวยนะคะผิวสวยมากเลย สวยแบบไม่น่าดู ค่ะเอาวันนี้ข่าวอะไรบ้างเล็ก
ว่า คุณแม่วันนี้มีข่าวผู้ชายล้วนๆจริง
ๆจริงเหรอ ปล่อยก็ผู้ชายเหรอปล่อยก็ผู้ชายเหรออ๋อเหรอคะ
ปอยตีชดา อ่ะวันนี้มาดูข่าว หัวข้อข่าวกันก่อน
อ่ะเอาหัวข้อข่าวก่อน
อ่ะ คุณท็อปจรนนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบ
เขาเป็นใครอ่ะ
คุณท็อปจรนไงที่เล่นเป็นบักจ่อยในคุณชาย
อ๋อใช่ฉันไม่ได้จำเขาท็อปจนเลยนะถ้าบอกบักจ่อยเนี่ยจะจำได้
ทำไมอ่ะ บักจ่อย ได้
อ๋อบักจ่อยเลยเนี่ยเหรอ
นะฮะเขาบอกว่าหนีบสาวออกจากฟิตเนส
อ๋อโอเค
เอ้ย
พาดหัวข้อข่าวเล็กๆเดี๋ยวเราจะขยี้แล้วก็ขยาย
แล้วไปที่คุณจุ๋ยก่อน
จุ๋ย
คุณจุ๋ยวรัตยา
จ้ะ
บอกว่าย้ำชัดหนามคบด้วยใจไม่เอื้อธุรกิจ
อ๋อจ้ะโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวขยายได้อีกเรื่องนี้นะคะรู้จริงมา
แล้วก็คุณแมทพิรณี
แม่เพลณีจ้ะ
มีข่าวกับหนุ่มตีที่เป็นมาจากเอ็มไทยแลนด์
อ๋อจ้ะ
ที่เขาเล่นละคร
รู้แซบอยู่
คุณอู
แซบอยู่แซบอยู่ อูแซบอยู่
ถูกต้องแล้วก็มีข่าว
แน่นอน
คุณมิ้นท์ชาลิสาด้วยบอกว่าดับฝันบุรุษเพศชาตินี้ไม่ได้เห็นขาอ่อนหรอกค่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
เอ้ยแสดงว่า <laughs> ใช่
แสดงว่าเธอตีชิงเธอชอบดนตรีไทย
ชอบดนตรีไทยเออ
ใช่ แล้วเนอะชิงฉับอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเจ็บลูก
ทำไมอะ
นิ้วโนลิ้นล้นพังหมด อย่าเลย
ทำไมอะเขาก็เล่นดนตรีไทยก็สนุกดีออก
แม่หาให้ได้ ก็เล่นบ้างสิ
ไม่นะ
อ๋อนี่เขานิยมศิลปะไทยฟันดาบ ค่ะเอาเลยเอาเลยฟันดาบกระตีกระบอง
แล้วก็ไปที่คุณนกอุศนี
จ้ะ
คบผู้ชายไม่ work นี่เหมือนกัน
แต่นกอุศนีขอบอกนะตัวฉันเองเนี่ยด้วยความที่เป็นส่วนตัวเองเลยเนี่ย
ทำไมฮะ
ชอบหน้านกอุศนีมาก
อุ้ยใครๆเขาชอบคุณแม่
ไม่เธอสวยธรรมชาติ เหมือนกาญจนาจินดาวัฒน์เมื่อก่อนนี้อ้อยพี่อ้อย
คุณแม่อะคะ
อะไรนะคะ
คุณแม่เขาสวยธรรมชาติ
ฉันก็ทำมาชาติหนึ่งแล้ว
ธรรมชาติ
ถูกแล้วถูกต้องค่ะ
ไปที่คุณใหม่ดาวิกาบอกว่าไม่กลัวคลิปกุ๊กกิ๊กกับนักฟุตบอลหลุด
จ้ะ ก็ไม่กลัวเป็นฉันฉันก็ไม่กลัวฉันไม่ใหม่ฉันก็ไม่กลัว
ก็นี่ไงก็จะนี่ไงหรือเปล่าเหมือนกับ
นักฟุตบอลรอลิงหรือเปล่าไม่รู้อะ ไม่รู้สิ
<laughs> โอ้ยเขาคนที่คุณแม่บอกแซบใช่ไหม
นะแต่คนนั้นเขาบอกจริงสีซอแซ่บมาก
อ่ะ
สีซออ้วอ้วแซ่บมาก
เป็นซออะไรคุณแม่ซออะไรอะคะ
อะไรนะคะ ซออี้
อีต่ออีไม่อู้
ซออี้ ซอไม่อู้อี้
อี เออ
บางทีไม่โทรหาย
ไปที่นิโคคุณนิโคเทริโอบ้างบอกว่าเกี่ยวกับที่เขามีข่าวกับคุณหมอรุธ
ได้
ตัดกันไม่ลงนะจ๊ะเขาบอก
โอ้ตายแล้วก็จะตัดลงหลุด ก็เนาะ
คุณหมอรุธเขาเป็นหมออะไรคุณแม่
หมอสันมั้ง <laughs> หมอกระสัน
ไม่ใช่ศัลยกรรมนะ
หมอกระสันอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาตีข่าวกัน
แล้วก็คุณปอยทีชดาไงที่บอกว่าอุ้ยมีมือที่สามนะเป็นพระเอก
มือที่สาม
ฮ่องกงจีนน่ะ
เดี๋ยวค่อยแฉ
มือที่สามใช่หรือเปล่า
เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยแฉ
แล้วบอกว่าเป็นพระเอกฮ่องกงแซ่บด้วยคนนี้
เดี๋ยวค่อยแฉเรื่องนี้เดี๋ยวแฉแล้วเรื่องจริงด้วยขอบอกคุณผู้ชมค่ะใครอยากรู้อะไรนะคะโตSMS
เลิศ
เข้ามาเลย 4811125 นะคะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเบรกที่2อย่าลืมเตือนนะจะเอาปากกามาให้ดูว่าครั้งที่แล้วใครได้ไปวันนี้เอามาแล้วนะคะแล้วก็เอามาได้แล้วจริง
วันนี้เอามาได้แล้วจริง หาได้แล้วจริง
ได้แล้วจริงแต่ว่าน่าคงจะอยู่ในรถเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไปเอามาให้นะคะแต่ต้องทันแล้วก็สมมุติจะดูรายการของเราต้องดูได้ที่
ชมผ่านแอปพลิเคชันค่ะคุณแม่ค่ะผ่านแอปพลิเคชันของเราธนบุรีทีวีหรือสามารถเข้าไปดูได้ที่
ค่ะ
www.thonburi.tv นะคะ
ชมผ่านแอปก็ได้นะคะแอปธนบุรีนะคะ
ชมผ่านแอปค่ะ ถูกต้อง
ดิฉันชมนะไม่เคยมีตัวแม่แหย่บันเทิงเลย
ดูได้คุณแม่นี่กดดูได้จริงจริง
จริงเหรอฮะไม่ถึงดูสดๆตอนนี้
ได้
แล้วดูย้อนหลังล่ะ
ดูย้อนหลังก็
ดูย้อนหลังก็ต้อง
อีกเดือนหนึ่ง
ดูไปแล้วก็เดินย้อนหลังไปเดินถอยหลังไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ใช่
โอเค
เดินถอยหลัง
เดินถอยหลังดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค มาคุณแม่เข้าข่าวเรา
เข้าข่าวก่อนข่าวจิมซาร่าหมดไปแล้วเอาเข้าข่าวแรกก่อนค่ะ
นี่เข้าข่าวบันเทิงเหมือนกันนะคะ
เอาก็ใช่สิคะ
บันเทิงค่ะเป็นทุกคนจะยินดีปรีดามากแล้วก็ปรบมือให้
เดี๋ยวเธอหาว่าฉันเป็นอะไร
เป็นดารา
ที่เธอคิดว่าฉันไม่ต้องเข้าข่าวมันเธอคิดว่าฉันเป็นอะไรพูดจริงไม่จริงขอให้ไฟไหม้บ้าน
อะไรนะ อะไร
เธอต้องคิดว่าฉันอยู่แถวสระบุรีใช่ไหม ฮะฉันไม่ได้ขายนะกะหรี่ปั๊บนะไม่ได้ขาย
ก็คุณแม่ไม่ได้ขายไง
ฉันให้ฟรี จ้ะเอาเข้าข่าว
มาที่ข่าวนี่ไงบักจอยของคุณแม่
อ๋อบักจ่อยเลิมมาเหรอ
บักจอยบักจอยที่
บักจ่อยผู้ชายคันอะไรเงี้ย แบบเขาเห็นชะนีแล้วก็คัน
ไม่ตอนนี้ไงเขาแบบว่าขึ้นแท่นจะกำลังจะขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วก็เลยแบบว่าโดนเพ่งเล็งเรื่องความรัก
จ้ะ
ทีนี้เขาแบบมีนักข่าวเนี่ยไปเจอว่าเออไปฟิตเนส
อ่า
แอบหนีบสาวออกจากฟิตเนสกันจ้าแล้วก็พอนักข่าวเห็นนักข่าวปุ๊บนะกรูเข้าไป
อืม
ทิ้งให้สาวมึนงงตึ๊บกันอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อคืออย่างนี้ตอนเนี้ยฟิตเนสนะขอบอกว่าเก้งกวางบ่างชะนีเมี่ยงระมังผาอะไรพวกเนี้ยไปอยู่ที่นั่นเต็มไปหมด
ถูก
ผู้หญิงชะนี
แฝงตัว
ชนงชะนีก็อยู่ที่นั่นเต็มไปหมดเพราะอะไรรู้ไหมคะผู้ชายที่เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสน่ะยิ่งกว่าดาราแล้วรูปร่างแบบบางคนก็ชอบกล้ามปูบางคนก็ชอบแบบสรพงษ์บางคนก็ชอบแบบ
อืม ถูก
เพิ่งลงหลังควายมาหยกหยกอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นชนงชะนีเวลาจะไปเล่นกันน่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งใจหรอก
ถูก แซ่บ ไม่ได้ตั้งใจเล่น
แล้วบางคนฉันเคยเห็นกับตานะ เทรนเนอร์อยู่ทางหน้า
อ่า
ชะนีจะต้องยกไอ้เนี่ยตัวลูกตุ้มแล้วต้องใช้ขายกอ่ะ
ใช่
มึงจะแหกทำไมขนาดนั้น
ไม่แต่น้องก็เคยเห็นนะบางทีเทรนเนอร์เขาจะแบบประชิดตัวไงเพื่อจะว่าให้แบบว่าให้เราได้ทำท่าตามที่เขาบอกให้ได้
เคยให้ฉันทำท่ายกน้ำหนักด้วยขาไหม
แต่ไงแม่
เนี่ยอัน กลางขาขนาดแล้วเทรนเนอร์อยู่ตรงเนี้ยเพื่ออะไร
แล้วก็ไม่ใส่กางเกงไม่ใส่กางเกงใส่กระโปรง
เทรนเนอร์ก็งงงวย เจอลาย
<laughs> สแกนไลน์กันตรงนั้นเลย
ลายยุ่งเหยิงไปหมดเจอ จะให้ลายกันไง
อ๋อ
ทำไมต้องทำขนาดนั้นเราเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว
ใช่
เข้าใจไหมคะแล้วเวลาไปฟิตเนสขอบอกด้วยว่าถ้าคุณไม่ใส่เสื้อในเนี่ยคุณควรจะมีซิลิโคนแปะหัวนิดนึง
อ่า
นะคะถ้าซิลิโคนแปะหัวไม่หมดคุณก็เสื้อกั๊ก4ตัวใส่เข้าไปไม่ใช่แบบโอ้โหหัวโผล่แบบเชื้อเชิญมาก
จะได้ไม่เกินไป ทักทายไงออกมาทักทาย
บางคนก็อยู่อย่างเงี้ย ด่าแม่ผัวสุดฤทธิ์
<laughs> สีนิ้วได้
แบบอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ผู้ชายเห็นผู้ชายก็กลัวนะ
คุณทอมเขาบอกว่าเขาอะไม่ได้แบบว่าหนีนักข่าว
เขาไม่ได้หนีเพราะว่าวันนั้นที่เขาบอกว่า อย่างนี้ไงผมไม่ได้หนีครับ
เออเออเสียงคล้ายๆคล้าย
ผมวันนั้นผมนัดกับชื่ออะไรนะ
ๆไม่บอกชื่อบอกว่าน้องเป็นน้องสนิท
อ๋อ ผมนัดกับน้องคนหนึ่งแล้วตอนนี้ว่าน้องก็ผมจะเข้าไปเล่นฟิตเนสอยู่แล้วแล้วน้องเขาก็มาหาผมก็มาเจอกับผมทางหน้าอะไรนะคะนี่คือเสียงจริงกูไงเหรอวะ
เออ คุณแม่น้องกลัวเสียงเนี้ยเสียงนี้น้องกลัว
แล้วน้องก็มาหาผมตรงนั้นเขาโดยไม่ได้นัดกัน
เออ
แบบพอดีมาเจอกันพอดีพอเจอกันเสร็จแล้วบอกน้องก็ต่างคนต่างกลับเราก็แยกออกจากกันตรงฟิตเนสเจอกันหน้าปากซอย
ใช่ ไม่ได้
ฮะ
ไม่เจอไม่เจอแล้ว
ไม่เจอเหรอเอานี่มันธรรมชาติเลยนะ
เขาไปเล่นบาสเขาไปเล่นบาสเขามาเจอกันตรงฟิตเนส
บาร์เขาก็ต้องชูดเข้าหากันสิ
ก็ค่อยไปชูดกันว่าไปอีก
เออใช่เราอย่าไปเหยียบอย่าไปแย่เขาเลยจ้ะ
ไปที่คุณจุ๋ยดีกว่านะคุณจุ๋ยหลังจากที่ก็มีหวานใจคุณหนามระวิเนี่ยหล่อมากคุณแม่
หล่อนะบอกตรงนะชื่อก็ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อเล่น
หล่อหล่อหล่อ คุณหนาม
ก็นั่นไง หนามฉันไม่ถือฉันก็ยอมโดนแทง
นี่ไงก็รักดีหนามจั่วรักชั่วหนามสาว
ฉัน ไม่ใช่แล้ว นี่เขี่ยจริงๆเลย รักดีหนามแทงรักชั่วหนามแทง เอาหนามเวลาทิ่มเข้าเนื้อ
หามไม่ใช่หนามหาม
หนามเวลาทิ่มเข้าเนื้อเขาไม่เรียกแทงเหรอ
ไม่
เฮ้ยฉันอยากเจอหนามฉันอยากให้หนามแทงจังเลยจริงหนามยาวแค่ไหนก็มาแทงพี่นะจ๊ะหนาม
สะกิด สะกิด นี่ไงเขาบอกว่า กลายเป็นคุณจุ๋ยเนี่ยเป็นเจ๊ดันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจให้ฝ่ายชายแล้วก็แบบมาโปรโมทอะไรให้
คนเราเนี่ยคนหนึ่งอยู่ไม่ใช่บันเทิงอีกคนหนึ่งบันเทิงพอเข้ามาคบกันก็หาว่าเป็นเจ๊ดงเจ๊ดันเป็นหาแบบเกาะคนนู้นดังเกาะคนนี้ดังจริงๆมันไม่ใช่
อ่า อืม ก็ถามว่าผิดไหมแล้วก็มาพูดโปรโมทให้อ่ะเหมือน
บางที ไม่บางทีดาราเนี่ยบางคนดาราบางคนอาจจะไม่มีเงินน่ะ ก็แบบเจอผู้ชายก็เจอผู้ชายก็ต้องดึงเข้ามาถ้าผู้ชายมีเงินกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดึงเขาเข้ามาแล้วไม่ใช่เขามาเกาะเราดังเราน่ะอาศัยเงินเขา อันนี้พูดถึงตัวเองนะคะอย่าโกรธกันนะ
คน ไม่ใช่คนอื่นนะคะหมายถึงตัวเอง
ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่คนอื่นนะคะไม่ใช่เลยไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ค่ะดิฉันพูดแล้วนะไม่ใช่คนอื่นนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ <laughs> ต่อมันไม่ผิดมันไม่ผิด
ไม่ก็คือ ไม่ก็คือบอกว่าคุณจุ๋ยอะเขามีคนเขามองว่าเอ้าไปเป็นแบบว่าไปเป็นสื่อเป็นโปรโมทให้กับแฟนไปเป็นเจ๊ดันทางด้านธุรกิจให้แฟน ให้เพื่อนสนิทไม่ใช่แฟนให้เพื่อนสนิท
มันสื่อกันอยู่แล้ว จริงๆมันสื่อกันอยู่แล้วเพื่อนฉันอีกคนหนึ่งป๊อปไฮโซ
จริงๆก็ได้
ตอนนี้สนิทกับใครรู้ไหม
กับใครคะ
เข้าไปหาจุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกเขาสื่อกันล่ะ
เออได้สิ
อ่ะทำไมไม่บอกเขาสื่อกันล่ะ และอีกคนหนึ่งซันนี่ยูโฟ
ไม่ไงพอมองว่า
กับนันทิดาแก้วบัวสายเอาแล้วใครสื่อใครครั้งนี้
อ่า ก็เป็นดาราทั้งคู่ไง
เออก็ใช่ไงแล้วใครสื่อใครล่ะทุกคนก็บอกซันนี่มาเกาะนันทิดา
อืม
อ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยซันนี่กับนันทิดาก็เป็นเพื่อนก็เป็นแฟนคลับมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ซันนี่เป็นผู้ชาย
อ๋อ อุ้ยหล่อ
แล้วตอนนี้ซันนี่ก็มีแค่นม เอาคนอนาคอนด้ายังอยู่
อ่ะจริงเหรอ
จริงๆยังอยู่จริง
จริงป่ะแม่
ซันนี่นี่อยู่บนเตียงเป็นผู้ชายนะจ๊ะ อันนี้ confirm ซันนี่เอ้ยคือน้องรักพูดได้เพราะซันนี่บอกให้บอกเลยผู้ชายจะได้ไม่ต้อ
คุณพระ คุณพระ ไม่ต้องเข้าใจผิด
งสับสนไม่ต้องสับสนคือมาผู้ชายต้องแก้ผ้าเลย นะคะแล้วนอ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
นอย่างเดียวเดี๋ยวซันนี่ปฏิบัติจบอ่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ
มาอีกข่าวหนึ่งนะคะก็คือคุณมิ้นท์ชาลิสา
จ้ะจริงๆเธอสวยนะนางสวยนางสวย
สวยสวยช่วงนี้งานก็ตรึมอยู่หลังจากที่ว่าโด่งดังจาก คือจริงๆนางอยู่วงการมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ค่อยอะไรพอมาเป็นเรื่อง สุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เริ่มมีงานหลั่งไหลเข้ามา
จ้ะจ้ะ เอ๊ะมิ้นนี่คู่กับเจมมาหรือเปล่า
ใช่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 
ใช่คู่กับเจมมาใช่ไหมอ๋อโอเคของแสลงอ่ะแล้วไงต่อ
หลังจากนั้นก็เลยแบบว่านี่มีงานถ่ายละครอะไรเพิ่มมากขึ้นมี
อืม
โฆษณาเข้ามาก็เลยโดนจับตามองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักของนางแต่ก่อนเนี่ยคือโดนกับเคยโดนจับคู่กับหมากปริน
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาเหมาะกันมากนะกับหมากนะ
อืม
แต่หมากไม่กินมิ้นไง
หมาเขากินไก่
หมาเขาอมหอน เขาไม่กินมิ้น
ส่งพันครูมา
ใช่ถูกต้องแล้วตอนนี้พอดี พูดตรงๆเลยว่าใครคู่กับใครก็เป็นกระแส
ใช่
แต่อย่ามาบอกเลยว่าหลังจากที่มิ้นรับงานแสดงแล้วรับงานพรีเซนเตอร์แล้วอะไรต่ออะไรแล้วมันก็ต้องมี
นี่
มิ้นไม่ได้บัตรกีเขาไว้
ไม่ไงแล้วทีนี้ก็คือที่เป็นประเด็นมาเขาบอกว่า ชายหนุ่ม ไม่ต้องนะจ๊ะเขาไม่มีวันให้เห็นเหรอขาอ่อนนะจ๊ะ
ก็จริงๆนะแต่จริงๆแล้วเรื่องอย่างเงี้ยมันจะมีการจับคู่กันนะอย่างในลูกทุ่งก็มีเหมือนกันอย่างโรสสวรสคู่กับชุติมาในยนะชุติมาหลานย่าโมอะไรเงี้ยคือถ้าคนหนึ่งผมสั้นคนหนึ่งผมยาวเงี้ยหาว่าเป็นเลสเบี้ยนกันแล้ว
อืม ใช่
หาแบบฉันกับเธอเนี่ยเขาหากันไม่ได้
ไม่ได้
เขามาแบบอ้างอิงไม่ได้เลย
ได้โปรดกราบเลยนะคะ
ไม่ต้องโปรดเลยเพราะฉันไม่เอา ไม่ต้องโปรดเข้าใจไว้เลยดิฉันเอาผู้ชายแท้ๆจ้ะเลยเรื่องไม่ต้องแย่งกัน
ฉันไม่เอาฉันก็เอาผู้ชายแท้ๆค่ะ
นะคะอ่ะตัดสิน
แล้วก็ผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ชายคนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ฉันเลือกบางคนก็เอาแค่หัว ตัวไม่เอาส่วนมากนี้กูเอาแค่หัว
คุณแม่ก็เลือกเอาท่อนบนไป
ใช่ ดูเอาฉันได้ท่อนบนอยู่แล้ว
ท่อนล่าง โอเค
ถ้าล่างหล่อนกินไม่หล่อนก็กินไป ถามก็ด้วยว่าจะกินหล่อนไหมแค่นั้นเอง
ไม่ก็เขาอยู่ท่อนบนก็ไม่เป็นไร
เนาะให้ผู้ชายยืนว่างั้นนั่นไงเอาละอ่ะต่ออีกสักข่าวหนึ่ง
อ่ะอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะก่อนที่จะไปเบรกกันนะคุณแม่ค่ะคุณนกอุศนีค่ะ
จ้ะ จ้ะ
หลังจากที่แบบว่าแต่ก่อนตอนนี้ก่อนหน้านั้นเขาเคยคบกับคุณที่เป็นลูกครึ่ง
ใช่ใช่ใช่กำลังจะพูดถึง
หล่อมากหล่อมาก
โอ้โหแบบสุดยอด
แล้วก็ เลิกลากันไป
อะไรอันนี้หมายความว่าไงลำงิ้วกัน
เออลำนิ้วก็ไปเรียบร้อย
อ๋อโอเค
<laughs> ก็เลยกระหันไปคบแบบว่าสาวสาวหล่อบ้าง
อืม
นะฮะเปลี่ยนรสนิยมกันไปก็เป็นข่าวออกมา
อืม จ้ะ มัน ถ้าพูดจริงๆเลย
อืม
นกอุศนีไม่ได้นิยมสาวหล่อ
อ้าวแล้วทำไมถึงเป็นข่าวได้คุณแม่
ไม่ได้ ข้าจะเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
อย่างฉันกับหนุ่มณัฐพลเนี่ยไปเดินไหนต่อไหนอย่างเงี้ย
ต้องเป็นหนุ่มกันตลอด
ก็แล้วคนก็หาว่า
ไปกินกัน
จริงๆไม่อยากอยู่ แต่ก็ไม่กิน แค่นั้นเองแต่ขอบอกว่าฟันธงเลยว่านกอุศนีชอบผู้ชายเพราะว่าสามีเอ้ยอุ๊ยขอโทษค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนสนิทเขาเพื่อนสนิทเขา
ไม่ใช่เออเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อุ้ยปากฉันนี่เนาะ
ไม่เกี่ยวนะคะ
เพื่อนสนิทเขาเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะก็หล่อๆทั้งนั้น
ใช
โดยเฉพาะคนล่าสุดอะเขาบอกว่าทั้งเก้งทั้งกระเทยทั้ง
่ อูอยากกินมาก
ทีวีพูทั้งช่องเลยแบบ
โอ้อยากกิน
คันมากคาราดิวสุดฤทธิ์อยากกินมากแล้วตอนนี้ก็ได้กินอ่ะ
อ้า
ก็คือเผื่อแผ่ก็นกไม่เอาแล้วนี่
เออ
ก็นกแบบ ทิ้งกุยช่ายแล้วคราวนี้ก็เก็บมาเป็นไง
ก็เลยให้ทาน
ถูกไม่บ้าเหรอนกอาจจะกินสองก็ได้นะ
เอาจีปา
ไอ้สิ่งแรกมันน่าจะหมดกับเก้งไปก่อนแล้วน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าชายใดที่ไม่กินกระเทยตายซะเลยจะดีกว่า
ไปแล้ว เอาหมดไปแล้ว
นะคะขอบอกนะฮะ
บอกไว้เลยนะคะผู้ชายทั้งประเทศนะคะ
ค่ะใช่แต่ตอนนี้ว่าแฟนเขาคนที่เป็นลูกครึ่งอ่ะเขาบอกว่าหล่อมากแล้วก็จะบอกว่านกอุศนีมาคบกับสาวหล่อ
อืม
สาวหล่อที่ดิฉันรู้จริงๆแล้วแบบว่าเป็นชีวิตคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันจริงๆเมื่อก่อนเคยมีนะเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนสาวฉันเลยนะอัมพาภูสิทธิ์ รู้ไหมอัมพาภูสิทธิ์
ค่ะ ยายแลยายแล
กับใคร
กับใคร
ป๊อป
ป๊อปไหนคะ
เสียป๊อปที่ตอนนี้อยู่กับใหม่
อ๋อ
นั่นแหละค่ะก็คืออัมพาภูสิทธิ์คบมาก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ ใครนะ เดี๋ยวจำชื่อได้แล้วมาบอกนั่นก็คือของป๊อกเหมือนกัน เขาอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนนี้
ตายโอ้ตาย
อาจจะเป็นเพื่อนสนิท
ชิดเชื้อ
เฉยๆ ค่ะสนิทชิดชน
อ๋อชิดโชนเนี่ย
สนิทชิดชน
อ่า
นะคะแล้วก็อาจจะอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วก็รุ่นเก่าๆก็จะมีอลิสคริสตันนะคะแล้วก็จะมี หนึ่งเดียวคนนี้อัญชล
คุณแม่น้องคือน้องไม่ทันนะ
ี อ่ะก็ดูสิมีตามีสื่อหาดูเอา
อันนี้เดี๋ยวน้องไปทำการบ้านน้องจะมาดู
ถ้าไม่ทันแล้วบอกไม่รู้ตายซะ นะคะอัญชลีจงคดีกิจ
อันนี้น้องทันน้องทัน
ทันไหมคะ
ทัน
รุ่นแม่ก็ทันนะ
ทัน
ทันโอเคอัญชลีจงคดีกิจนี่ก็คือเขาก็เปิดเผยตัวเองเลยว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เอ้ยแต่ พี่ปูเขามีลูกนี่ไม่ใช่เหรอเขามีลูกไหม
อะไรนะ ใครคือปู
คุณ
ปุ๊
ปูอัญชลีไง
ปุ๊ จริงๆเขาบอกเขามีลูก
ก็เคยเห็นรายการหนึ่งเขาไปบ้านพี่ปูมาคุณปู
เราไม่รู้ว่าลูกสาวปูจริงๆหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่า
อ๋อ
อีกคนหนึ่งที่มีลูกจริงๆพี่อ้อยจิรวดี
ค่ะ
อันนั้นก็เคยแต่งงานเลย
อ๋อ
แต่งงานเสร็จแล้วก็ค้นหาตัวเองหลังจากที่ปุ๊บออกมาแล้วหนึ่งคนแล้วก็ค้นหาตัวเองว่า
ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
คือไม่คือจริงๆเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ใช่แล้วล่ะแต่คือต้องการทายาท
อ๋อ
พอออกมาเสร็จก็ ฉันก็เป็นตัวฉันเอง
คุณน้องแม่ต้องการทายาทไหม
ต้องการทายาทอสูร เดี๋ยวกูจะคายตะขาบให้อ้าปากมา คายตะขาบให้เรือไหมล่ะบ้า
กลัวจะมาเป็นตะขบเหรอสิคะ
จริงๆนะฉันเคยนะ ผู้ชายดีบอกให้รู้ว่าเวลาอยู่กับกระเทยเนี่ย ตั้งคำถามที่กระเทยตายทุกคน
ว่า
อยากมีลูก
เอา
เคยนี่ในชีวิตจริงเคยเจอเลย
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วก็บอกว่าทำให้ได้ด้วยเพราะว่าคือไปคุยกับน้องสาวให้เลยว่า
ออกให้เป็นแม่ลูกบุญ
ทำกิฟต์ไว้ไม่เอาจ้า
อ๋อเหรอ
ผู้ชายไม่เอา ผู้ชายต้องการแบบเอาเชื้อเรา
อืม
แล้วก็กับเขา
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ
ก็ไป
อ่ะ
มันก็ต้องอย่างนี้ถูกไหมล่ะ คือมัน
เป็นข้ออ้าง
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นเราก็บอกอ่ะอย่างนั้นก็แล้วแต่ละกันทางใครทางมันแต่ตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่
อืม
ก็โทรคุยกันอยู่โทรคุยกันอยู่
โทรคุยอย่างเดียวเช็คโฟนกัน
ก็ มัน งอกแล้ว
อ๋อ
งอกแล้ว
งอกแล้วไม่เกี่ยว
งอกแล้ว เออ
โอเคหนูเข้าใจ
นะเข้าใจนะ
นะคะอย่าลืม SMS ด้วยนะฮะ4811125นะคะวันนี้มีแจกไหม
ค่ะ วันนี้มีแจกมาเดี๋ยวเบรก2 จะเอาขึ้นมาให้แล้วก็ถ้าวันนี้ใครโทรมาเป็นสายที่10
แจกอีก เอาสายที่10โทรเหรอ
สายที่5ไล่ไป
โทรหรือ SMS
โทร
โทร
ไม่โทรสิไม่มีเบอร์โทรเอา SMS เข้ามา
เอา SMS SMS
4811125 แล้วฉันจะดูซิว่าคนนี้มันขยันกดกันไหม
SMS ที่ 10
เอาสายที่10 นะคะ SMS ที่10เลย
ขอคอมเมนต์แซ่บๆ
SMS ที่นี่ครั้งละเท่าไหร่ครั้งละ3 บาทใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคุณลงทุนแค่30
3 บาท
บาท เดี๋ยวคุณก็ได้ปากกาอีกอันหนึ่งถูกต้องนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็ต้องคุยด้วยนะ
10 ข้อความ
ว่าสิ่งที่พี่จิ๋มพูดไปคืออะไรบ้างแล้วก็มีคำถามเข้ามาก็ได้
ให้แบบเป็นตอบคำถามสักนิดนึงไหมว่า
ก็ได้เรียกว่าอะไรก็ได้ที่เข้ามาจะต้องมีเนื้อหาไม่ใช่ว่าสวัสดีค่ะแล้วก็จบไม่ให้นะคะไม่ให้นะคะ
ต้องมีแบบคอมเมนต์นิดนึงเจ๊จิ๋มซาร่าสวยจังเลยอะไรอย่างนี้
โทอันนี้เดี๋ยวให้2 อันเลย นะคะอย่างนั้น
แล้วก็อีกแค่นึงก็ส่งมาบอลลี่สวยกว่าอะไรอย่างนี้
นะคะ ไม่ให้ ไม่ให้เขียนเข้ามาสิไม่ให้จ้างก็ไม่ให้แสดงที่นี่ตาบอดไม่ต้องใช้ปากกา
ได้ถ้าอยากได้ปากกาก็ชมเจ๊จิ๋มนะคะถ้าอยากได้ความจริงก็บอลลี่นะคะ
จ้าถูกต้อง ประเดี๋ยวข่าวเราจะมีอีกหลายข่าวเลยนะคะแล้วตอนนี้เขาบอกได้ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวเสริมด้วยแล้วก็ในช่วงยันยิยาปักกระเป๋ายิงฉุบของเราวันนี้ก็มี
วันนี้ศิลปินใคร
ศิลปินก็คือในต้นมีนาโอ้โหตอนนี้เขาบอกเลยว่าวันก่อนไปออกรถโชว์
จ้า
ต้นมีนาได้ไปคนเดียว ฉันยังสงสัยว่าช่องนี้ตาบอดหรือเปล่าเอาต้นมีนาไปคนเดียวเพราะอะไรต้นมีนาง่ายเหรอ
เขามีไงอยากไปอยู่แล้ว
ฉันก็อยากไป ฉันจะโทรเข้ามาเลยนะ โทรเข้ามาเลยแล้วบอกมีใครไปบ้างเขาบอกต้นมีนาไปคนเดียวโอเครอดตัวไปฉันไม่ได้ไปปะทะกับต้นเพราะฉันไปปะทะกับต้นเดี๋ยวหาเป็นเมียอีกนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้า เจอกันค่ะกับตัวแม่
แซ่บกว่านี้นะคะ SMS 4811125 SMS ที่10นะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวปากกามาโชว์ให้ดูเลยนะคะปากกายาวแค่นี้7
ใช่ค่ะ
นิ้วโดยประมาณ จ้ะ
เดี๋ยวจะเบรกหน้าเจอกันค่ะตัวแม่แหย่บันเทิงค่ะ
จ้า
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.lukthungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเม่
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจวอครับ
พีเจปรีไฟ พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่พีเจแมนครับพีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ โอมัน
พีเจฟัง
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด